สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแชร์ในเรื่องของเลี้ยงจิ้งหรีดยังไงให้ได้ตัวเมียเยอะ หนึ่งก็คือใส่ปริมาณไข่ให้พอดีกับพื้นที่เลี้ยง อย่างบ่อที่น้านิดเลี้ยงอยู่เนี่ยมีไซส์เดียว กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ยาว สองเมตรสี่สิบ แล้วก็สูง หกสิบ เซนเนี่ย ควรจะจับได้อยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโล ตัวจะสวยค่ะ ถ้ามากกว่านั้นนะ สามสิบสี่สิบ โลนี่ตัวไม่สวยเลยนะ ฉะนั้นความหนาแน่นของแมลงมีส่วนทำให้เป็นตัวเมียตัวผู้เยอะนะคะ ฉะนั้นใส่ให้พอดีนะ ข้อที่สองในเรื่องของการกินแต่ละช่วงแต่ละวัย ตอนเล็กอะค่ะ แมลงเพิ่งฟักเนี่ย ถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนเด็กทารกเพิ่งคลอด เขาควรจะได้นม และควรเป็นนมแม่ สารอาหารต่างๆมันจะครบ เสร็จแล้วมันจะทำให้ตัวแมลงสมบูรณ์ อ้างอิงแบบนี้นะ การที่เราเลี้ยงผักตั้งแต่เล็กเลยเนี่ย เปอร์เซ็นต์เป็นตัวผู้สูงมากๆค่ะ แล้วก็ตัวไม่สวย คะไซส์นี่จะเยอะมาก มันไม่เหมือนเราเลี้ยงเป็นหัวอาหารล้วนเลยนะ ฉะนั้นกฎของน้านิดในการให้อาหารที่ใช้ในฟาร์มก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบ วันจะให้หัวอาหารล้วนอย่างเดียวเลย จะมีเสริมบ้างตอนที่เขาเพิ่งฟักให้ต้นกล้วยเพื่อป้องกันเขาขาดน้ำ แต่พอต้นกล้วยแห้งก็คือไม่ลงอีกแล้วนะคะ ให้เป็นหัวอาหารอย่างเดียว แล้วก็จะดูปริมาณการกิน เขากินไม่เยอะ จะให้น้อยๆ เน้นไปที่โรยอาหารใหม่เรื่อยๆ จะทำให้เขาเจริญอาหารกระตุ้นการกินอาหารได้ดี เปอร์เซ็นต์ตัวเมียก็จะสูง หลังจากนั้น ประมาณช่วงวัยกัก เขาจะเริ่มกินเก่งกินเยอะ ช่วงนี้อัดอาหารได้อัด แต่กินเยอะปัญหาก็มีในเรื่องของท้องอืด ฉะนั้นเราเสริมผักควบคู่กันไปได้ แมลงก็ยังตัวสวยนะคะ แต่หลายๆท่านชอบมาลดต้นทุนช่วงนี้ เนื่องจากเห็นว่าเขากินเยอะ ก็เลยให้บ้างอดบ้าง ปัญหาจะเกิดเนื่องจากเขาก็จะหากินเองค่ะ กินไข่ก็กินเพื่อนในบ่อนั่นแหละ กัดกันแบบตายเกลื่อนบ่อเลยนะ นั่นคือเกิดจากปัญหาอาหารไม่เพียงพอ แล้วเขาทะเลาะกัน กัดกัน กินกันนะ ฉะนั้นอาหารต้องเพียงพอ แมลงถึงจะเป็นตัวเมียเยอะ ตัวผู้น้อย ทีนี้ถ้าตัวผู้น้อยไม่ต้องกังวล เกรงว่าจะไม่มีการผสมพันธุ์หรือผสมพันธุ์ไม่ทั่วถึงไม่เพียงพอ แมลงตัวผู้ค่ะ สามารถผสมพันธุ์ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวเลยนะ ประมาณนี้นะคะ